เฮ้ยเจ้า เฮ้ย ท่านผู้ชมที่เคารพรัก หลังจากองค์พญานาคราช ได้ชุบชีวิตองค์หญิงแสงโสม ขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ ได้มอบร่างใหม่ให้กับนาง เพื่อออกตามหาเนื้อคู่ที่แท้จริง จากนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับตัวตึงของเรื่องสาบซ่อนรัก ปรบมือต้อนรับ นางสาวดำดง ขอมาเปิดเพลงนี้นุ่นเนตรชนก รับบทเป็นดำดงครับ
ฝ่าย
โอ้โห
อยู่ในป่า
เยี่ยม
ทำไฟดำดง อยู่ในป่า
เฮ้ย ว้าว เล่นจังหวะขึ้นมาเฮ้ย Happy Birthday ขอให้บ้าตลอดชีวิต
วันนี้วันอะไร โอเคโอเคโอเค
เอาแล้วครับ
โอเคนะ
เอา
ไอ้หน้าหมา
ไม่มาตั้งหลายคืนคิดถึงมึงเนี่ย
ไม่ต้องมาคิดถึงกูหรอกไอ้หน้าเหม็น
กูรู้ว่ามึงป่วยไงคิดถึงมึง
ไม่ต้องมาคิดถึงโทยอยู่นั่นแหละโทยนี่ก็เป็นสามีกูนี่
แต่กูเป็นห่วงนี่ถามคำนึงอย่าโกรธนะ
ทำไม
เป็นเฮียอะไรไม่ค่อยรับโทรศัพท์วะ เป็นไรกูจะถามว่ากางเกงที่กูฝากไว้อยู่ไหน เป็นห่วงเรื่องกางเกงไม่ได้ห่วงมึงหรอก
เออช่างมึงเถอะกูไม่อยากรับสายมึงกูแค่นั้นแหละกูเบื่อหน้ามึงไอ้หน้าเหม็น
ฉันรักเธอนะ
นี่จะไม่รักกูทำเพื่อ รูปร่างสารรูปยังกับจิ้งเหลนป่า
ก็ รูปร่างเหมือนจิ้งเหลนเหรอ
เหมือนจริง
ก็พอดีว่าลุงข้างบ้านตาย ลุงข้างบ้านตายไงเหมือนจิ้งเหลน
ทำไมอ่ะทำไมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับลุงข้างบ้านตาย
เอาแล้วรูปร่างกูเหมือนจิ้งเหลนไปเกี่ยวอะไรกับมึงอ่ะ
เออโอเคกูขอโทษ
น่ารักจังเลย
ไม่ต้องพูดว่าน่ารักกูไม่ชอบชม
ขอร้องเพลงจีบสักเพลงได้ปะ
มึงจะร้องสักกี่เพลงก็ร้องออกมาเถอะเรื่องของมึงเถอะ
กูถามจริงนะหมอฉีดยาอะไรให้มึงวะ จันทรา
ไม่ได้ยิน3 คืนหรอกมัน
ลอยแจ่มฟ้าเด่น คืนเย็นมองเห็นเพียงตา อาจารย์คนเขาเล่าว่า อยากตาข้าสองคน
โอ๊ยต้องคนนี้มันได้ใจตรงแรงก็ไม่แดงก็ไปก็ได้หายก่อนไปเลยมาที่คนไทยละไว้ก็ได้หอยของไทยละมาโอ้บางไทยไปไทยเลิก
ชั่วน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง
โอ๊ยได้เนี่ยแล้วมันจริงๆเลยไม่ได้ไปก่อนไทยละมาก็ได้ทอนก็ไม่ได้ก่อนไทยละมาใช่โดยก็
เอ้ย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  มึงมั่วปะเนี่ย นั่นมีแฟนคลับมาด้วย โอ้ ทุกคนไม่ต้องช่วยมันนะ ให้มันเดินไป ของมึงเดินไปเดินไป
เออทำไมไม่ใส่ตั้งแต่ก่อนจะวิ่งไล่กันเนาะ
นั่นไปด้วย
หัวใจมึงทำบอลลูนมาวะ โอ้มันใหญ่โต
เดินไปเดินไปเดินไป
ไม่ต้องตีนะ
ไม่ต้องตีอะไรอ่ะ
แม่จะตีมโนราให้เด็ก
ก็บินสิ
มันบินไม่ขึ้นหรอกคุณน่า ดูที่น่ะ มีอีกไหม
มีอีกไหม
หมุนสิหมุนสักสองสามรอบอ่ะ
หมุนข้างหลังให้เขาดูหน่อย
หมุน
เฮ้ยหน้ามันเหวอแล้วช่วยมันก่อน
หมุน เออ
หนึ่งในร้อย
เอาไป เอาไป เอาไป
เธอคือดวงดาวที่คอยนำพา
อ่ะถ่ายรูปไป ลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้อง
ขยันเป่าได้จบ
นุ่นฝั่งซ้ายเขาเรียกมึงนุ่น
เขา ไม่ต้องไปผลักน้องเขาแรงๆไอ้เบา
ระวังหน่อยนะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบ
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยพลัง
เป็นใครเนี่ย
คุณพี่น้ำหนึ่งนะคะ
พลังแห่งความรัก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
อ่า
จริงๆวันนี้ก็วันเกิดกูด้วยนะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
วันเกิด
เอากูไม่เห็นรู้เรื่องเลยวะ
ก็
เกิด
หัวกูโผล่วันที่21 ธันวา แต่ว่าตัวกูมาออกวันนี้ เผื่อจะได้ลาบลอยมั้ง
เบลแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหม
นี่
แม่ชีวิตอยู่
อ่า
หัน
อันนี้
เอาทิ้งกูมึงทิ้งกูไง อย่าทิ้งกัน
อันนี้แล้วก็อันนี้แขวนตรงนี้
อ๋อ
หัน
ข้างหลังข้างหลัง
อันนี้ไว้ข้างหน้า
แค่นั้นเนี่ย
เขาบอกวิธีเก็บมาให้ป่ะ
ไอ้นี่
ไปเล่นกันเลยกูไม่ต้องทำงานแล้ว มัวมายืนเป็นไม้ค้ำให้มึงเนี่ย
มันไม่เหมือนเลยมันเหมือนกระหังเหรอวะน่ะ เอาแขวนที่เอา ดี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 หันหน้าออกครับพี่ เอาพี่แขวนออกครับไปข้างหลังพี่ไปข้างหลัง
ไปข้างหลัง
ไป
ใช่ใช่ใช่
แขวนไว้นี่
อ่า
ครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะมาแล้ว
อันนั้นอีกอันหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับวันเกิดน้องนุ่นวันเกิดน้องนุ่นไม่เป็นไรโอ้
ครับ เออ โอ้โห
ขอบคุณครับ
ตั้งตรงนู้นตรงนู้น
หัวหน้านี่เขามาสร้างสวนสนุกอะไรเป็นพวกแกวะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
สร้างเพิ่มมาเนี่ย
กูช่วยมึงอยู่เนี่ย
ไปไป ระวังระวังระวัง
มึงก็ยกสิ ขอบคุณอันนี้ขอบคุณแม่เฟิร์นขอบคุณพี่เฟิร์นนะคะ
อ่า
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเอาถือด้วยถือด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตั้งไว้
เอาไว้ที่ก็ได้ ขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนเดี๋ยวถ้ารับตากูจะแกะแม่งให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน
ขออนุญาตนะ
ไม่ได้ห้ามแก
ดีดีดิ
นี่ เธอ